นี่ครับ เฮือนซานเขาเจ้าครับสิเป็นจังซี่ละ เนาะ นี่คือคนบ่อยู่ครับทุกคน เป็นเฮือนที่เขาเจ้าบ่อยู่ อาจจะไปไฮ่ไปนาเนาะ ช่วงนี้ก็สิย่างเข้าหน้าหนาวก็เป็นตา อีดูโตนแต่เด็กน้อยนะครับทุกคน เพราะว่า โรคภัยไข้เจ็บก็สิตามมา ในวิถีของ ชาวชนบทเนาะ ที่ห่างไกลความเจริญครับทุกคน จะสังเกตนะครับทุกคน เฮือนทุกหลัง นะครับ สิบ่มีห้องน้ำเลย คือ FC ที่ ทุกคนที่ถามมาเนาะ บ่ค่อยมีห้องน้ำครับ แต่ว่าเฮือนหลังนี้ครับ มีการปลูกผักกินเนาะ ผักกาด ปลูกเองใช้เองกินเองนะครับทุกคน แบบสบายๆ <coughs> อันนี้ก็เป็น เสาท่อน้ำมันสมัยสงครามคือกันครับ ท่อส่งน้ำมัน เครื่องบิน นะครับ เฮือนนี้กับคนบ่อยู่ น่าจะไปฮูดข้าว นะครับ โอ้ อันนี้เฮือนน้อยบ่นี่ เฮือนน้อยไผเด้นี่ น่าจะเป็นเฮือนลูกสาวครับ ชาวเผ่าบรูหรือว่า เผ่าลาวเทิงของเฮานะครับเนาะ ถ้าครอบครัวใดที่มี ลูกสาวที่ว่าเริ่มจะเป็นสาวแล้ว เขาเจ้าก็สิแยกออกมาให้อยู่ต่างหากครับ สิบ่ให้ปนหรือว่าร่วมกันกับ พ่อแม่เนาะ เพราะว่าครอบครัวหนึ่งของ ชาวเผ่านี่สิหลายครับทุกคน บางเฮือน 7-8 คน บางเฮือน 10 คนเนาะ ถ้าผู้ใดเป็นสาวแล้วก็สิบ่นอนนำพ่อแม่ครับ เพิ่นสิแยกออกมาให้อยู่ต่างหาก เวลาผู้บ่าวมาหลิ้นมาหยังมาจีบมาคุยมาหยังเนาะ ก็สิแยกมาเฮือนนี้ต่างหาก สิบ่อยู่ปนพ่อปนแม่นะครับเนาะ ที่สินอนนำพ่อนำแม่ก็คือต้องเป็นเด็กน้อยเท่านั้นนะครับทุกคน อันนี้คือประเพณีที่เขาเจ้า เฮ็ดกันมาแต่ละบ้านละบ้านเนาะ สำหรับผู้แซ่ผู้สาว ของเผ่าลาวเทิงนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเราพาทุกคนมาเลาะอีก สบายดีปันชวน เอ็ดกะเลยนะ หน่อไม้ โอ้หน่อไม้เฮ็ดกินเนาะ โอ้ใส่เบิ่งแน่ หาเองบ่แม่เฒ่า
นี่
ไปหามาเอง
ลานเฮาหา
โอ้หลานไปหา ตะพู่น่ะเนาะ
เออหาแต่ผัว้
โอ แล้วมากินแรงแล้วเนาะ
อืม
ใส่เฮือนแม่เฒ่าน่ะ บ่แม่นอันนี้เนาะ
เฮือนเฮา นี่ก็เฮือน หมู่
โอ้เฮือนเพื่อนเฮือนหมู่นะโอ้
อยู่ผู้เดียว แม่นอกี่
เออ
โอ้ย ลูกปากมัน
บ่
อยู่ผู้เดียวลูกปากมัน
บ่
ปากแต่ฉัน เฮ็ดให้ก็ดีเป็ดแน่นี่
บ่ โอ้อยู่ผู้เดียวบ่
เออ
โอ
เฮาเฮือนเฮาเฮือนลูกเฮาเฮือนเฮาพุ่น้
้ โอ
นี่
เตอผู้เนาะ
แต่เฮือนเฮานี่
เฮือนเฮานี่
เออเฮือนเฮา
อันนี้เฮือนลูก
นี่เฮือนลูกเฮาได้ผัวเฮาแต่เก่าตาย
โอ้ปัวใต้
มันเฮาได้ผัวใหม่
โอ้ได้ผู้ใหม่เฮาเลยย้ายไปอยู่พุ่น
เออป้าลูกอยู่
ลูกอยู่ผู้เดียวลูกชายบ่
เออลูกชาย
ลูกชายยังบ่ได้เมีย
แต่ ได้แล้ว
ได้แล้วโอ้อยู่กับเมีย
นี่หลานเฮาอยู่อู่
โอ้
เฮาเลี้ยงลูกเฮา
บ่
ลูกเฮาบอกแม่เลี้ยงเฮาไปหาแบ่ หมดชามชีมืออยู่นะผูมัน
บ่ โอ
เจอเฮาเลี้ยงเฮาคันเฮา
้
หูดข้าวเจอเฮาป้าเอ้ยเลี้ยงพอเดียว
บ่โอ้ เอาบันส่วน แม่เฒ่าสบายดี
บาลี
เฮือนแม่เฒ่าเนาะไอ้เนาะ
แล้วนายไม่เท่าบนตา
อยู่กับ ไผ อยู่ผู้เดียวบ่หรืออยู่กับไผ
อยู่มันน่ะก็
อยู่มานะเคอะ
ก่อนเตะไปเตะโพบุตะ
อยู่มานะเคอะ บ่
ไหนก็เอาไหนเมียอยู่เมียจัง
อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ภาษาบูนะครับทุกคน
ก็ใจ เดาเลยตะเบินดงเลยตะเบินเอามาห้าม
แต่เฮาถามว่า ยายอยู่ผู้เดียว
ก่อนตาแต่ก่อนดงแป้นก่อน
แต่ก่อนนะ
เออพอ
อยู่ดงแป้น
เออดงแป้นแต่ก่อน อันตะบุตะเอาคือ ดง อันตาคือไหนฮะคือก็มาไอ้จำ
บ่ สมัย
เออ
ยายแกพูดอย่างนี้
น่ะ
มาเป็นล่ามให้หน่อย
น่ะก่อนเออ
เดี๋ยวเฮาแบบนี้เฮาต้องใช้ล่ามแล้ว สมัยแม่เฒ่ามานี่
เออ คือไหนลูกตาทำไมไง ลูกตาที่ บุเจมคือ
โอ้นี่ครับเฮือนยายเรา
แต่มาเมียที่เจ๊เยา
กำลังนึ่งข้าวเนาะ
เออเขา
เราพูดอะไรทำไม
เออ
เราว่าอย่าง เราอยู่คนเดียวอะ
เขา เบอร์จูแต่ใช้เขาละเรา
อยู่คนเดียว บ่มีลูกมีผัวเนาะ
เออ
ลูกเต้าเด้ ลูกบ่มีบ่
ลูก
โอ
แต่ลูกดงแป้นน่ะลูก
้ โอ้ลูกบ่ลงปะนะ
เออ
อันนี้แม่เฒ่าใหญ่เนาะ
นายมาเท่านั้นตะบุตะปีลูกหำใหญ่ลูกปี อันตาจีหำก่อนคือลูกคือทำไมลูกคือ อันตาดาวตะบุเจมจอตะบุเจมดงตะบุตะอ่อนคือก็เอากิตับ เมียยาวเนี่ยก็ เอ้า
แกพูดอะไรทำไม
เจ็ดเอ้ยอันไหนคากเอ้ยไหน
ฮะ แกว่ายัง
หมอเนอะ
แล้วบอกว่า
แม่จะเดียวบอย
อยู่ผู้เดียวแล้ว
อืม
ก็เลยลูกเราอยู่ทางนั้น
เออ
อ้าวก่อนโอ้
เราไม่ได้อยู่กับลูก
ก่อนมันตะบึนยิง
แยกออกมาอยู่เนาะ
เฮาเมียละ
แยกมาอยู่
อืม
เฮาเมียละเอาตั้งยาวเกะ
แต่เราอยู่ผู้เดียว หาพ้นตกก็อยู่แบบนี้
ใจเมียช่างเฮาเมียยืดยืดดงไหนยืดยืดดงกี้
เออ
ลูกจะไหนห้ำดังเอาละ
อืม
ก่อนตะบึนพาเลยตะบึนยิงเลยแบะก่อนลูกอะตะบึนยิงเลย
เออ
ลูกค่ะแม่น่ะ
แกอาจ
แม่เฒ่าน่ะ
แกอาจสิระบายความในใจของแกนะครับเนาะในวิถีชีวิตของแกเนาะความเป็นอยู่
ไป
ในการที่เฮาเดาเบิ่งนี่
เอาไหน
ภาษาของเรา จมเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องคนนั้นนี่ครับคุณยาย เพราะว่า
ก่อนแต่ลงแป้น
วิถีชีวิตแกก็อยู่คนเดียวเนาะแยกออกจากลูกจากเต้า ลูกเต้าก็ทุกข์ยากครับทุกคนในวิถีชีวิตของชาวเผ่าที่ว่าอยู่ในชนบทเนาะลูกเต้าก็ต่างออกไปหาเลี้ยงชีพของเจ้าของแต่ละคนตั้งแต่ลูกหรือว่าจนฮอดหลานฮอดหยังเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของเขาเจ้าที่ต้องสู้ซนเพื่อครอบครัวหรือเพื่อเจ้าของเนาะก็เลยต้องปะแม่เท่าใหญ่ให้อยู่ผู้เดียว บางที่ก็ดูแลบ่อยากกุ้มครับทุกคน
เต้าเลย
เพราะว่าสิไปดูแลคนที่บางคนลูกที่ออกไปแล้วสิมันดูแลพ่อแม่ก็อาจสิดูแลบ่ทั่วบ่ถึงเนาะทุกคนเนาะก็เลย ต้องบางครั้งก็คือต้องปล่อยนะครับ ทุกคนนะครับ บางครั้งก็คือต้องปล่อยต้องปะผู้เฒ่าผู้แก่ เพราะอหย่างเพราะเฮาไปมีลูกมีครอบครัวไปแล้ว ก็ต้องได้พบความลำบากก็เลยต้องสู้ของเจ้าของเลยบางที่ก็ต้องได้ปะผู้เฒ่าผู้แก่ปะพ่อปะแม่เนาะด้วยความจำเป็น แต่ก็บ่แม่นว่าปะทิ่มไปอย่างเลยก็คือลำบากนะครับ ทุกคนว่าง่ายๆคือลำบาก อันนี้คือยายแกหรือว่าแม่เฒ่าแกนี่จะอาจจะระบายความในใจเนาะแต่ว่าเฮาก็เดาๆเบิ่งเฮาก็บ่ฮู้ภาษานะครับ ทุกคนนี่คือเฮือนแกครับ
เพราะว่าเฮานี่ก่อนดังเฮา
นี่เด้อครับทุกคน นี่
เดี๋ยวอันนั้นละหาไป
อันเนี้ยอันต้องพี่หักอันเนี้ยอันพี่เอียนอันเนี้ย
เม็ดเรานอนนี่บ่ทำไม
เออแกนอนนี่พี่
โอ้นี่ครับ เบิ่งที่นอนของแกครับ ทุกคนนอนนี่นะครับ
เอออยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวแล้วก็นอนนี่เบิ่งฟืนเบิ่งไฟ โอ้มองอยู่มองกิน
ดัดตะกอนแท้ก็
สมัยเฮาขึ้นเฮือนเราได้เด้อบอกเราเนี่ย
เอออันใช่เจ้าลงไหม
เจ้าเจ้าเจ้า
ขึ้นได้อยู่
เจ้าน่ะ
เดี๋ยวก่อนมาตา
นี่ครับ
โอ้ย
อัน
เพราะว่า
อาจารย์นายเห็นบ่น้ำตา
เพราะว่า ดังเพราะว่ากำหนดของงานอันจะตาไป
นี่ครับทุกคน
นี่
ไอ้ก็ใช้จอมันโด
มาไปตักนะครับ
โอ้สิฮักแน่บ่ฮักแน่ครับทุกคนเบิ่ง
นี่เราเชื่อ
ตามนั้นจำไม่
สังเกต
ต้องเช่าทำ
ว่าตอน
นี่ครับ
ตาคือ
นี่
เนียมช่างก็
ไม่ตัดสินใจเอาไม่อ่านเอา
โอ้ยาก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 ผู้เฒ่า
เอาต้องคือเอ็นมาตาหนึ่งดง
บางคนที่ลำบากกันลำบากอีหลีครับทุกคนนี่เบิ่งหลังคาได้นี่
ตีนหนึ่งตีเอาเอา
นี่คือหลังคาใส่กระสอบใส่ผ้าใบ
เอา โอ๊ย đâu anh bơi nhà nó nó
มา มุงเนาะ โอ้ ย่างก็บ่ได้มันจะคักแล้วนี่
โอ
โอ้
้
โอ้ลำบากเนาะไม่เท่าเนาะ
ลำบากโอ้คือก่อนโอ้หำก็
ลำบากลำยากเนาะ ลูกเต้าอะพากันไป
ลูกปะชิก็
ลูกปะลูกปล่อย เฮือนซ่านอยู่ตามสภาพทุกคนเลย
này mia là chế áo nè bữa cửa lúc nó ngay được như đây cho
แปลในเด้อสมัยเด้อ โอ้นี่
rồi mai đây cụ chạy
ตอนนี้ กำลังนึ่งข้าวครับ
không có bao trà cứ bao chạy đâuข้าว
นึ่งข้าวกำลังสิกินข้าวกำลังสิจ้าโดย
กูเบิ่งไปใช้กูอ่ะ กูคัก
ข้าวฮูด
เอาห้างานยังเสียงเสียง
นี่ครับเครื่องของจักมันยังน่าจะเป็น อันไส้ปลาแดกคีล่าล่ะครับนี่ทุกคน แนวอยู่แนวเครื่องครัวเครื่องหยังมะเกลือผงชูรส
ได้ เอาห้างานกูจ้างบ่อย
เราว่าอย่างสมัย เราจะตั้งวะ
บ่แต่ว่า
เอาไม่ไป
พอในต่างประมาณ2-3 บาท
อ่ะบ่อย
โอ้ นี่ครับแปลมาแล้วก็คือเฮาล้ามแปลว่าเราอยากให้ซอยพอได้ซื้อพริกซื้อเกลือซื้อ ผงชูรสก็เอาเราเห็นเฮาเนาะ เอามาขึ้นมาชมเฮือนเรา
เบิ่นแต่ก่อนห่ำไปตาม
ถือว่าทุกข์ยากเนาะ
ทุกยากเลยนะ
สิหาเงินซื้อข้าวกินกับบริเฮ็ดให้เฮ็ดหยัง อยากซื้อแป้งนัวซื้อพริกซื้อเกลือซื้อหมักเพชรมากๆกับบ่มีลำบากอยู่ผู้เดียวเนาะ
ลำบาก
บัดนี้เฮือนซ่านกับฝนกับหัว นอนฝนพาดลงมาโอ้ทุกคนนี่ลำบากอีหลีครับเบิ่งเฮือนซ่านผ้าแพรไฟนี่นึ่งเข้าคันไหม้มากก็ขึ้นแล้วเลยครับ ในชีวิตของผู้เฒ่าผู้นี้ ยายแกมาเบิ่งแล้วลำบากอีหลีครับทุกคนโอ้ยอมนะแต่มื้อนี้กสิซอย ค่าแป้งนัวค่าหมักเพชรเกลือกับยายแกคนเด้อครับทุกคนเนาะ สำนี้เด้อเดี๋ยวจะให้เด้อไม่เท่าเด้อน้อยลายมาให้เว้าเด้อ สาธุ บันชวนบันชวนเด้อ บันชวนบันชวน จังมาเยี่ยมยามใหม่เด้อ
ได้ละ
เด้อ
ใช่แล้วกูนั่งน่ะบ่เตียวน่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าเดา ห้าม กูอะดาวเว คักกูนะ
ทุกข์ยากหลายเนาะ
ทุกยากเลย
ทุกข์ยากอหลีครับทุกคนครับมาเบิ่งนี่อ่ะ
แม่นแล้ว
คอกไก่
เออ
บ้านเฮายังดีกว่านี้ครับทุกคนว่าง่ายบ่ได้ประมาทเราดอก <laughs> ของยายนะมาเบิ่งแล้วเฮาก็เพิ่งเห็นว่าขึ้นมาแล้วนี่
เออ
โอ้ลำบากยากกินอหลี
ลำบาก
อันนี้
เอาอย่างนี้
ตุกน้ำเหรอ
ตุกน้ำแม่น
น้ำตุกน้ำกิน โอ
กิน้
อันนี้เป็นยังนี่
เออเก
กระตุกน้ำ
ตุกน้ำโอ
ทุกทาง
้ อันนี้เลยมันยังนี่
คือชรอจูแต่ใช้
ฮะ
อันนี้
มันยัง
ให้เขาว่าข้าว
เออเขา
โอ้ใส่ข้าว
เออกูใช้แต่ไปแต่
นะ แล้วข้าวเราไปขอ
ห้ามมาเก้ประคอ
เราไปขอโอ
อืม
ประคอปะ
้นี่ครับทุกคน
ประคอมาประคอเนี่ย
เราบ่มีข้าวกินบ่มีไห้มีหน้าบ่มีแหง
เออ
นี่
ในละข้อน่ะ
เอานี่ไปขอโอ้ขอบ่นะ
เบอร์กูจู เออกูจูเนี่ยเบ้อร์กูใช้เนี่ยละดำแม่ชรึบ
โอ ถือนี่แหละครับนี่
ละดำตะกอเกียกี้ดาเวห้าม
แต่ละมึงเห็น
เออว่าหัน
ไปขอไทยบ้านไทยบ้านก็ให้
แต่
แต่วีกูนกูไปใช้
มากิน
โอ
แต่กี้ล่ะ
้
ใช้ชิบคากอะดักอะดักห้ามชอบแม่จ้า เฮ้ย
อย่าว่าหลายไม่เท่านี่ไฟมันสิมอดแล้วได้นี่
เออมาเฮามาไหน
โอ้จุเข้าไปเท่าก่อน
เขาเอ้ยก่อนเออ
อยู่ดีมีแห้งเด้อก่อนเด้อก่อนเด้อ โอ้มันสิหักแล้วครับนี่
น้ำดงได้เตเอาเนาะ
โอ้นี่ เข้าแล้วไปขอมาครับนี่ขอไว้กินไว้หยังเนาะ
เออ ก็ใช้เนี้ยไหน ก็กล็อกเลยเรียบ
ไปขอไทยบ้านเขาก็ให้เราอยู่ย้อนความมีดูตนนะครับ
เรื่อง
ทุกคน
เจ้าจะว่าเลย อืม กดเลย
เอาสิขออนุญาตเลย
เออ
จูเด้อจูเด้อ
เออไปก็
จูเด้อหยุด
ลกมาหน้าก่อนเออ
โชคมานอยู่ดีไม่แห้ง
ได้ได้โจรคุณหน้าเตียวบอยหน้า
โอ้ บ่อยากพากเลยครับทุกคน
นี่ไม่ตายอ่านนะ
เบิ่งทางลง
ก่อนเออ
โอ้
เอามาห้ามมาห้ามมาเตะได้ใช่
โอ้ โอ้
มาห้ามดงไว้
โอ้ย
โอ้ย
ไปลึกแล้วปานหูหนูกับปาน
โอ้ยโอ้ย โอ้
โอ
ได้ได้ฉันรู้
้ โอ้นี่ครับทุกคน
ฉันรู้คุณนุ่งหน้ากะดงคุณนุ่ง กินกล้วย
โอ้
แม่เท่าน่ะห้าม เออ
เจ้าเจ้าเจ้าอ้าวบันสวนบันสวน
เอา เออบ้านชวนบ้านชวนหน้า
แม่เท่าบันสวน อยู่ดีมีแห้ง
ลูกมาหน้าก่อนเออ